ไอ้คู่เนี้ยมันทำเวลาได้ดีกว่าถึง 4 นาทีครึ่งอะ Power Plate ตัวเนี้ยอะฟังเสียงเลยนะ โหอย่างแข็งอะคือโฟมที่มันเด้งว่าเด้งแล้วนะ เจอ Power Plate เข้าไปอีกทีนึงอะเด้งจัด PUMA Fast-R Nitro Elite 3 ตัวเนี้ยเขาวิจัยนะครับกันที่มหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์เลยนะ แล้วคือเขาวิจัยแบบว่าวิจัยกันจริง ๆ จังๆนะ ก็คือเอานักกีฬาระดับ elite คือนักวิ่งของทาง Puma เลยเนี่ย ใส่คู่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ Fast R 2เนี่ย แล้วก็มาวิ่งกันเนี่ย ไอ้คู่เนี้ยมันทำเวลาได้ดีกว่าถึง 4 นาทีครึ่งอะเริ่มที่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นส่วนไฮไลท์เลยก็คือนี่ โฟมครับ พื้นชั้นกลางหรือ midsole นั่นเองนะครับ midsole เนี่ยใช้ชื่อว่า Nitro Elite นะครับ เป็นโฟมสูตรเฉพาะของทาง Puma เรียกได้ว่าเป็นโฟมที่ดีที่สุดแล้ว คือเด้งแล้วก็นุ่มแล้วก็เบาอีกต่างหากดูอ่ะนี่อาร์ตกดให้ดูนะ บริเวณตรงนี้เลยเป็นไง เห็นไหมครับว่าทั้งบริเวณส้นแล้วก็บริเวณกลางเท้าเนี่ยกดปุ๊บแล้วมันเด้งสู้มือเลยนะ และส่วนต่อมาครับก็คือนี่เลย Power Plate Power Plate ตัวเนี้ยอ่ะฟังเสียงเลยนะ โหอย่างแข็งอะ่ะ คือโฟมที่มันเด้งว่าเด้งแล้วนะ เจอ Power Plate เข้าไปอีกทีนึงอะ่ะ บอกเลยว่าเด้งจัด อ่ะเดี๋ยวลองงอให้ดู โอ้โห แข็งปักและนี่เลยโผล่ คือตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของทาง Puma Fast R เลยนะ ตัวที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นแผ่นคาร์บอนเลย แต่พอมาเป็นตัวนี้เขายางหุ้มไว้ เพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยมีปัญหานักวิ่งหลายคนเนี่ยวิ่งวิ่งไปตรงนี้ยางเปิด ตัวนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอายางมาหุ้ม เอาโฟมมาปิดไว้นั่นเองนะครับ และส่วนต่อมาครับ รูปทรงรองเท้านี้ให้ดูก่อนเห็นไหมรูปทรงรองเท้านะครับบริเวณปลายเท้าเนี่ยจะเป็นทรงแบบ rocker คือลงปุ๊บแล้วมันดีดไปเห็นไหมครับว่าไอตัวที่เขาลิ้นที่เขาโผล่ออกมาเนี่ยเห็นปะมันเอาไว้รองรับจังหวะที่เราลงกลางเท้า แล้วจังหวะเรา take ตัวออกไป แล้วเวนส้นเท้านะครับส้นเท้าตัวนี้เห็นไหมครับว่าเขาตัดตรงนี้ออก เพราะว่าเวลานักวิ่ง elite เนี่ยเขาจะไม่ค่อยลงส้นกัน แต่ถามว่ามีลงส้นไหมมี แต่มีน้อย จังหวะที่เขาก้าวยาวๆก้าวยาวๆนี่เลยสรีระคนเราคงไม่มีใครก้าวยาวแล้วหน้าลงเนาะเอาส้นลงอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าจังหวะที่ก้าวเนี่ยถ้าสมมติตรงเนี้ยส้นมันไม่เว้านะส้นมันสี่กับพื้น แต่พอตัวนี้เขาเว้าอ่ะพอก้าวลงไปเงี้ยแล้วเขาตบมาพอดีอ่ะเห็นไหมมันจะลงได้กลางก็ได้ส้นก็ลงได้นะแล้วก็ไปที่ปลาย ส่วนต่อมานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทำให้น้ำหนักเบาลงด้วยครับก็คือ upper ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีชื่อว่า Ultra Weave นะครับซึ่ง Ultra Weave นะมองทะลุเนื้อผ้าลงไปที่พื้นเลย จะเห็นว่ามีจุดๆนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเอานิ้วใส่เข้าไปให้ดูเห็นไหมโปร่งใสโปร่งแสงด้วย ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณ outsole นี่ Puma นะครับใช้เทคโนโลยีชื่อว่า Puma Grip นะครับเป็นเทคโนโลยีของทาง Puma เลยนะ ยึดเกาะได้ดีทนทานนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาด้วย น้ำหนักคู่นี้นะครับอยู่ที่ 170 กรัม drop นะครับอยู่ที่ 8มิลลิเมตรนะครับก็คือส้น 40 หน้า 32 นะครับ drop 8 ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะครับ